อาจารย์ไผ่อิทธิเวทย์ประธานฝ่ายฆราวาสร่วมเป็นประธานบวงสรวงละครสองเรื่อง ขนทัพนักแสดงคับคั่งฤกษ์ดีบวงสรวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับงานบวงสรวงละคร Time of Destiny พรหมลิขิตรักเหนือกาลเวลา CLub Sunday สุดฟ้าที่ปลายรุ้ง ที่ออนแอร์ทางช่อง เก้า MCOT HD ซึ่งงานนี้อาจารย์ไผ่อิทธิเวทย์ประธานฝ่ายฆราวาสร่วมเป็นประธาน และร่วมงานประกอบพิธี เสริมความปัง พร้อมขนทัพนักแสดงเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้อย่างคับคั่ง
วันนี้นะครับก็ได้มาบวงสรวงเปิดกล้องนะครับละครสั้นเป็นละครสั้นนะครับถึงสองเรื่องก็คือเรื่องพรหมลิขิตรักเหนือกาลเวลานะครับผมแล้วก็สุดฟ้าที่ปลายรุ้งนะครับผมเป็นละครที่หนึ่งก็คือเป็นละครที่เกี่ยวกับการระลึกชาติเกี่ยวกับความเชื่ออ่าส่วนสุดฟ้าที่ปลายรุ้งเนี่ยครับก็จะเป็นเกี่ยวกับความรักซีรีส์วายครับอ่านี่ก็น่าจะเป็นในหลายๆครั้งครับ <laughs> ทุกครั้ง
ทุกครั้งทุกครั้ง ฮะทุกครั้งที่เปิดกล้องนะครับเราก็จะมาทำพิธีบวงสรวงด้วยกันอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับ ให้กับมหามงคลฟิล์มวิดีโอโปรดักชั่น ตอนนี้อาจารย์ทำอะไรอยู่
อ่าก็ก็ก็โดยปกตินะครับก็จะมีการพิธีบวงสรวงกันอยู่แล้วนะครับก็ให้กับละครหลายๆเรื่องแล้วก็ให้กับหลายๆบริษัทนะครับโดยปกติที่ทำประกอบพิธีด้านนี้กันอยู่แล้ว
ครับส่วนสำหรับตัวผมเองตอนนี้ก็ทำเกี่ยวกับด้านเครื่องรางเมตตามหานิยมมหาสิทธิโชคโภคสมบัติเกี่ยวกับเครื่องรางมหาเสน่ห์เครื่องรางโชคลาภอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมทั้งส่งออกแล้วก็ทั้งจัดจำหน่ายในประเทศด้วยครับผมให้กับผู้ที่มีจิตศรัทธาหรือมีความเชื่อเนี่ยได้เช่าบูชาครับครับผมก็สามารถติดตามได้ที่เพจหรือ Facebook อาจารย์ไผ่อิทธิเวทย์ครับเจ้าตำรับมนต์เสน่ห์อัปสราครับ
ครับก็โดยปกติครับเปิดสอนเกี่ยวกับด้านพิธีกรรมอักขระเลขยันต์และด้านโหราศาสตร์นะครับเราเป็นส่วนตัวเป็นนายกสมาคมโหราศาสตร์สากลและเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเทพนพรัตน์วิทยาคมครับ
ได้ครับก็สามารถเข้าไปสักการะได้นะครับที่สำนักแล้วก็ที่เทวสถานบ้านบุญนะครับสำนักของผมเองก็อยู่จังหวัดราชบุรีนะครับผมหลังเขาแก่นจันทร์จังหวัดราชบุรีครับก็สามารถเปิดให้ทุกคนเข้าไปกราบไหว้หรือบูชาวัตถุมงคลได้ครับทำพิธีกรรมลงนะหน้าทองอะไรต่างๆได้ครับ
ครับ ครับส่วน โรงเรียนนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีเป็นเทวสถานครับใช้ประกอบพิธีกรรมแล้วก็สอนด้านต่างๆหรือว่าเป็นโรงเรียนแฮร์รี่พอตเตอร์โรงเรียนแรกของประเทศไทยครับ
ครับก็
วันวันที่สามสิบครับสามสิบตุลาคมเรียนเชิญนะครับก็จะมีอาจารย์ไผ่อาจารย์ประกายที่ได้ประกอบพิธีในวันนี้แล้วก็พร้อมทั้งเราได้นำตีเทพทองคำเนี่ยไปประกอบพิธีปลุกเสกบวงสรวงในสถานที่ต่างๆหลายที่ด้วยกันและในวันที่สามสิบตุลาคมนี้เช่นกันครับจะเป็นพิธีมอบตีเทพทองคำให้กับทุกๆท่านครับ
ครับ ก็พบกับเราสองท่านได้แน่นอนครับ ติดตามอาจารย์ได้ทางไหนบ้างครับ
ติดตามอาจารย์ประกายได้ทาง เฟซบุ๊กครับ อาจารย์ประกายณสงขลา อาจารย์ดอนนะครับแล้วก็ทาง YouTube ก็พิมพ์คำว่าอาจารย์ประกายณสงขลาได้เลยครับ
ครับสำหรับผมเองก็ติดตามได้ที่เพจอาจารย์ไผ่อิทธิเวทย์หรือ Facebook อาจารย์ไผ่อิทธิเวทย์นะครับผมเจ้าตำรับมนต์เสน่ห์อัปสรา ครับ
คนเดียวในประเทศไทย